สบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนเด้อมื้อนี้แม่จี๊ดกะ สิพากันไป หาแหย่ไข่มดเด้อพี่น้อง อืมสบายดีป้าลุงหลานกะ สิพากันไปแหย่ไข่มดแดงคิดว่ามันต้องตื่นตอนแม่จี๊ดมาแหย่หันมันยังรีบอยู่ฝนบ่ตกค่ำเด้อพี่น้องบัดนี้ แม่จี๊ดก็สิ ไปแหย่เบิ่งสุดนี้เบิ่งว่ามันสิเม็ดตื่นสิ เข้าไปเบิ่ง ความคืบหน้า ของการอ่าปลุก ตั้งเสาอ้นน้อยเลยพี่น้อง ไปนำกันติดตามไปนำกันจ้าบัดนี้แม่จี๊ดก็สิใส่กล้อง กล้องหลังเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาก็ย่างเข้ามาไปเบิ่งกะ ความคืบหน้าสุเพิ่นว่าแล้วหมดคุ้มกันแล้วลูก สองไอ้น้อง สองเทื่อแล้วเจ้าหักสบายดีทางหลัง เพิ่นก็บ่เห็นสิเจ้า อันสิเฮาสิมาเบิ่งความคืบหน้าเด้อพี่น้อง กว้างบ่ลูก กว้างแล้วพวกเจ้ามาลิ่นแล้วบัดนี้มาได้แล้วมัน มาเบิ่งเสาก่อนสุเพิ่นเท เทพื้น เทกันเปื้อนกันเจือน เด้อพี่น้องแล้วเสร็จเรียบร้อย แล้วเสร็จแล้วแต่ละคุ้มถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้า ก็มันได้ย่อเสาขึ้นเลยพี่น้องเด้ อย่อเสาขึ้น จี้สิมาอัปเดตให้เบิ่งน้อยหนึ่ง กว้างบ่พี่น้องเฮือนอ้นน้อย ประมาณนี้เลยพี่น้อง คิดใส่กับแม่นแหละเล่าก็เฮ็ดถืออยู่ดอกลูกหลานเราหลาย ลูกหลานหลายจะได้ไข่หมกใหญ่เท่าแบ่งใหญ่เป็นบ่าวค่ะโอ้ยไปลินเฮือนปลาอ้นปะวะนะ ไปมาลินสวรรค์กับมาพักมาเซาเฮือนป้าก็บ่ได้ว่าก็บ่ว่าเดียว นี่ก็ ตอนนี้ก็สิพากันไปเด้อพี่น้องเด้อไปเตรียมไปเตรียมห่าง ห่างเอาเครื่องสิไปแหย่ไข่หมด ติดตามไปนำแม่จี้เด้อจ้าว่ามันสิได้หมด บ่หรือว่าบ่ได้ก็ไปนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิพากันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วตอนนี้ก็พ่อแอร์เป็นมือกลองพี่น้องมาฮอดป่าแล้วเด้อ แถวนี้แม่จี๊ดเพิ่นกำลังหา หังมดอยู่พี่น้องเพิ่นไปก่อนล่ะ มื้อนี้มีน้องไข่มุกก็มา น้องแบงก์ก็มาพี่น้อง แล้วก็ ป่าไม้รอบๆพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้อง โอ้เดี๋ยวแม่จี๊ดเพิ่นเห็นแมงหัวงอกพี่น้องไปเบิ่งน้ำเพิ่นมันเป็นตัวแบบใด ตอนนี้ก็เข้าไปในโคกแล้วเนาะพี่น้อง แม่จี๊ดเพิ่นกำลังหา หังมดแดงอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าแบ่งไข่มุกก็มาเด้อพี่น้องมัน ติดตามไปน้องกันพี่น้อง แม่จี๊ดเพิ่นกำลังหาหังมดแดงอยู่เด้อ และเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจังสีแย่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็แม่จี๊ดเพิ่นเห็นหมากแดงพี่น้อง
เอาเมื่อกินแล้ว
เพิ่นสิแม่นเมื่อให้หลานเพิ่นกินพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่เห็นห้างมดพี่น้อง เพิ่นแม่นหมากแดงมากินก่อน
นี่
มันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง หมากแดง
มันแดงถ้าออกมามันก็เป็นใน
เพราะว่ากินในกินในมันพี่น้อง
กินในมันแซ่บกินมากมันบ่ได้นะ
นี่แม่จี๊ดเพิ่น แม่จี๊ดเพิ่นแม่นพี่น้อง
แดงให้ลูกให้หลาน
แม่
ยกเนาะ แต่อยู่เฮือนพ่อแก้วน่ะหมดแต่หึง
มีแต่คนกิน กินแล้วก็อันนั้นก็จะ
ตอนนี้พ่อแอก็
สิเด็ดเก็บไม่
มาเห็นกกผักขะเม็กพี่น้อง
เอาไปกินกับลา
เพราะว่าเสียเก็บเมื่อกินเนาะ
เอาไปกินกับลา
แม่จี๊ดเพิ่นบอกว่าเห็นอันใดเอาอันนั้นที่ว่ากินเป็นพี่น้อง
บกายนะแม่เดินขวางหน้าก็เอาเลย
อืม อ้าวไข่มุกว่าได้ใด
อันเดินขวางหน้าก็เอาเลยแหละอันนี้มันเป็นเรื่องกิน
เออไข่มุกว่าอันใดเป็นแนวกินแล้วเอาเบิดเพิ่นว่า
ทำให้เขา
เนี่ย
เอาหมดผู้นี้เก็บมักแดงอยู่
มันอ่อนมัน
ยอดอ่อนๆมันเด้อพี่น้อง
แบงค์อันนี้ส่ง
เก็บใส่กระท้องหมดแดง
เอ้ยจะเป็นผู้เก็บค่ะ มาทำใส่กระถุงเมีย มาแล้วเห็นทั้งหมดจากเขาก็ได้
เก็บเก็บไข่มุก
คนละสองอืมอันนี้
นี่ตัวอยู่ลุ่มก็มี เก็บผักขะเม็กพี่น้อง โอ้เป็นดอกแล้วก็มี ไข่มุกก็เก็บเก็บผักได้พี่น้องไข่มุก ได้หลายพอแล้ว เอาหลายก็กินบ่เบิด อ๋อตอนนี้แม่จี้ก็เห็น หังไข่แล้วพี่น้องโอ้หังใหญ่ หังใหญ่
แย่แล้ว
แย่แล้วเนาะโอ้ถือหังเขา เขาแย่แล้วพี่น้อง
โอ้
ฮะ แย่ต่อไป มันย้ายลงลุ่มแล้วแม่
บ่บอกเขาจะแง่แล้วมันมากมันนะ มันจะแม่ตัว
อ๋อเขาแย่แล้วพี่น้อง
มันไม่จะแม่ตัว
ธรรมชาติ ตอนนี้ก็แม่จีดเพิ่น มาแต่แย่เลยเด้อพี่น้องเพิ่นหาหังมัน แต่ว่าได้พอได้กินพี่น้อง อันนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไข่มันก็สิประมาณนี้พี่น้อง
หลายอยู่บ่ได้อยู่หรอกมัน
ได้อยู่ถ้วยน้อยหนึ่ง
สวย โอ้บ่ได้สวยน้อย
สิประมาณนี้พี่น้อง
พวกนี้ตะกาวหลายๆเลย
แม่จีดเพิ่นสิหาเลาะเมื่อแล้วเด้อพี่น้องบัด หมดพี่น้อง
ครบ สื่อเป็นสองสองก็ แม่บ่ละ
ไปติด ตอนนี้แม่จีดก็เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง พอได้กินหากินตับ แต่ว่าแม่จีดเคยเอามาหมกกินพี่น้องได้ เออก็สิประมาณนี้พี่น้อง แม่จีดเอิ้นแมงหัวงอกพี่น้อง หลาย กินได้พี่น้อง แม่จีดเพิ่นเอาห้างมดแดงพี่น้อง
ค่ะ ตัวนี้ ตื่น
เอาอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
ตัวแม่
ตีเบิ่ง <laughs> ถือว่ามีไข่แหละเอาบ่มีไข่แหละอย่า แต่ก็อดทนพี่น้องกัดเจ็บ
ผู้หัง
เออเด้นะฮะ ได้หามมาพี่น้อง หามหมักแดง พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เพิ่นหาบหมักแดงแน่แล้วก็ พักขะเม็กพี่น้อง กลับมาแล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กิน
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์สบายดี บ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบา ย
ตอนนี้ก็แม่จี๊ดเพิ่นเห็นหั่งแล้วพี่น้อง นี่คือหั่งมดแดงพี่น้อง
เอายับมาไกลๆ
แม่จี๊ดเพิ่นสิเอาพอมันอยู่ต่ำๆพี่น้อง แม่จี๊ดเพิ่นก็ทำการเอาเลยพี่น้องโอ้ โอ้มีแต่แม่ไข่อ่อน
นี่อยู่บ่ไข่โอ้ย
ไข่ไข่น้อย
ตึงตึงตึง
อยู่ต่ำพี่น้องเพราะว่ามดแดงมันจะย้ายลง
อ่าเหี่ยหมดผมไข่มัน อ่าไข่เหี่ยหมดทีนะ
อืม
อือ
เคาะนะโอ้